ด้านหลังนี่ก็คือจุดแรกเลย เลี้ยวซ้ายเข้ามาจากทางเข้า นี่ ลักษณะเหมือน หินเรียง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 ทับถมกันแล้วล้มก็คือหินที่เคยเป็นเจดีย์อะแผ่นดินไหวหรืออะไรอะล้มอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบันไดทางขึ้นเนี่ยบัดอันเนี้ยล้มมากองทับถมกันทางขึ้นแล้วก็ร่วงมาทับทับทับกัน
เลยมี วิดีโอที่แล้วที่เพชรได้มาเที่ยววัดบูโดบูโดค่ะในยอกยาการ์ตา ใช้เวลา สอง ชั่วโมงเต็มนะคะ ตอนนี้ออกมานอกวัดเรียบร้อยแล้วกำลังโทรหาให้คนขับมารับ เราจะไปวัดที่สองกันค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เวลาเกือบ สิบเอ็ด โมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแวะทานอาหารเช้า
มื้อเช้าอีกหนึ่งวันแล้วเราก็มาจบกันที่มีอายามนะของเพชรแล้วผู้ชายก็เป็นบัคโซ่กำลังทำเลยน้ำเดือดปุดๆน้องคนทำก็ยังเด็กมากเลยสาวน้อยโอ้
It's a big ball.
อ่าได้คิดว่าเป็นน้ำตาล อันนี้น่าจะเป็นผงชูรสมีที่นั่งแบบนั่งกับพื้น Terima kasih ฝรั่งเป็นไง How is it?
Super good.
Oh, you like it?
Local good.
อ่าฮะเส้นก๋วยเตี๋ยวของฝรั่งสุกง่าย
Oh.
เส้นก๋วยเตี๋ยวของเพนนี่ลวกเกือบห้านาทีอะ
อร่อย อร่อย
อันหนักอ่า
Yeah.
Di mana? Ini ini this one this one bisa อ่า enough
Iya.
and this อ๋ อ
Terserah mau banyak boleh.
อ๋อ what is this? Sauce
Enough?
อ๋อ chili
This one chili.
Coba coba coba
Kayu.
sour right?
Sambal.
อ๋อ sambal อ๋อ นี่เป็นน้ำส้มแน่เลย ซัมเบิลน้ำพริก เดี๋ยวลองกิน
You taste, baby.
ฝรั่งชอบนะบัสโซ่ น่าจะร้อนอ่ะ อืม อร่อย อืม อร่อย ผักผักต้มนานแบบว่าเปื่อยพอดีเลย อืม เส้นนูดเดิลโอ้โห เยอะเลย เดี๋ยวลองเนื้อไก่ก่อน อืม ไก่แบบว่า เปื่อย ดูเส้นอ่ะ ร้อน อืม วันนี้อร่อยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเขาให้แต่ลูกชิ้นเขาไม่มีเส้นให้หรือไม่รู้อะไร แต่ว่าวันนี้มีทั้งเส้นแล้วก็ผักแล้วก็ไก่ ไม่ใช่เป็นแบบไก่ทอดนะ ไก่ตุ๋นอร่อย อืม อืม จานก๋วยเตี๋ยวตาไก่เหมือนของไทยเลย อืม สมะสมะไทยแลนด์สมะ อืม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างถนนน่ะ ก็จะมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมา ไก่ตุ๋นอันนี้อร่อยนะ อืม ดูของเพชร ใส่ซอสพริกเข้าไปด้วยไง ก็เลยเผ็ดร้อน ฝรั่งเบอร์เบอร์เบอร์ ตัวก็โอเคนะ มีจาน ช้อน ผักเต้าหู้ ตัวสะอาดใช้ได้อะ ราคา Dua tujuh dua tujuh
Cost nothing.
Satu dua tiga twenty seven สองหมื่นเจ็ดพันรูเปีย ประมาณหกสิบบาท <laughs> มากระซื้อ ไป พร้อมเดินทางต่อแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูชื่อร้าน ร้านนี้ บักโซจินตา เตอเตอแลน
Five minutes drive from here.
ตอนนี้เรากำลังขับรถไปสถานที่ที่สองนะ ชื่อวัดลัมมานัน
เพชรได้ซื้อสละของอินโดนีเซียมานะคะ มาลองทานแล้วติดใจมากๆเลย โลละ สามหมื่น รูเปียประมาณ เจ็ดสิบ บาท แต่ว่าเนื้อเขาดีนะ แน่นมาก
หลับไปห้านาทีสิบนาทีนะคะ ตอนนี้รถวิ่งมาชั่วโมงกว่า เราก็มาถึงวัดพรัมบานาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่จอดรถเยอะแยะเลยนี่ พวกรถจี๊ปเขาก็มากัน สารพัดรถเลยที่นี่ โอ้โห รถเยอะมาก คนก็ถือร่มกันนะ ใส่จะร้อนไปรับอ๋อ International Ticket Box ลักษณะวัดเป็นแบบนี้ โอ้ถ้ามาตอน sunset ก็ได้ได้อีกหนึ่งอารมณ์ ล็อบบี้เขาก็ใหญ่โตสะอาดสะอ้านอยู่เด้อ ทำดีนะ พัฒนาแบบว่ามีลานจอดรถ มีน้ำพุ มีลานโล่งๆ มีห้องโถงใหญ่ๆ มีประตูทางเข้า เป็นแบบพัฒนา ซื้อตั๋วตรงนู้น ในห้องนี้นะ สำหรับคนต่างชาติ ราคาคนต่างชาติผู้ใหญ่ สี่แสน เด็ก สองแสนห้าหมื่น เข้ามาด้านในแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่คือสถานที่ที่สองที่เราซื้อตั๋วนะ คนต่างชาตินะคะ ทางเข้าการซื้อตั๋วจะต่างจากคนท้องถิ่นต่างชาตินะคะ ก็จะเข้าตรงนี้เนี่ย ประตูนี้ แล้วก็พาเราแวะเข้าไปซุ้มนี้ เพื่อจะให้น้ำคนละขวด แล้วก็ได้แผนที่มาหนึ่งอัน สถานที่นี้นะ เป็นวัดฮินดู แล้วก็วัดพุทธ มีทั้งหมดสี่วัดด้วยกัน โอ้โห ต้องเดินล่ะ เป็นสไตล์แบบนี้เลยอ่ะ พื้นที่โล่งๆเลย ก็มีคนถือร่มกันนะ สถานที่ที่จะไปเยือนได้นี่ในแผนที่ก็เขียนไว้เลยว่ามี สิบสาม จุด พื้นที่กว้างขวางล่ะ จุดนี้นะคะสามารถเดินได้ทั่วเลย มีทั้งหมด สี่วัดด้วยกัน เดินไม่ไหวก็ใช้บริการรถ รถกอล์ฟ รถกอล์ฟ สองแสน
วัดพรัมบานันเป็นวัดฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียค่ะ ประวัตินี่ไม่ระบุแน่ชัดนะคะว่าสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แผนผังเดิมของวัดพรัมบานันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ลานกลางวัดเคยถูกล้อมด้วยรั้วหิน ซึ่งปัจจุบันก็พังทลายลงมาแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือซากปรักหักพัง ซึ่งรวบรวมไว้ซึ่งประวัติและเรื่องเล่าอันน่าสนใจมากมาย
แผนที่ที่ได้มาก็จะบอกนะว่าเราทำอะไรได้บ้าง Electric car golf car camping ร้านอาหาร มีการแสดงโชว์ มี Animal Park มีเครื่องดื่มนะ ปั่นจักรยานก็ได้ เช่า มี museum พิพิธภัณฑ์ยิงธนู ถ่ายรูปกับวัด แล้วก็เป็นเรื่องประวัติต่างๆของสถานที่แห่งนี้ ด้านหลังนี่ก็คือจุดแรกเลย เลี้ยวซ้ายเข้ามาจากทางเข้า นี่ ชื่อสถานที่วัดแหละ ที่
The Bakso Kiban.
<laughs> So how to pronounce this one? Tell me.
Oh, I know.
พา พา พาว
Banan, Prambanan.
พาบานัน
Prambanan.
อืม เป็นวัดสไตล์ไหนเนี่ย ฮินดูใช่ไหม ฮินดู
Yeah.
ก็สวยอยู่นะเนี่ย แตกต่างจากไทยนิดนึง เพราะว่าแหลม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 ยอดเจดีย์ด้านบน ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะ ผู้คนก็ถ่ายรูป โอ้ยนู่นก็จุดถ่ายรูป
จันดิปัมบาดังเป็นวัดศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซีย ตั้งอยู่ชวากลาง ห่างจากจังหวัดยอกยาการ์ตาเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น
ก็อลังการอยู่นะเนี่ย บางคนเขาก็ถือร่มกันมานะ เป็นสาวอะ จุดถ่ายรูปตรงนี้เลย นี่ จุดเหมาะที่สุดที่จะถ่ายรูป เขาก็อนุญาตให้ขึ้นไปนั่งข้างบนด้วยนะนะ มีคนนั่งอยู่ตรงนั้น เป็นเรียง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  แบบไปดู ลักษณะเหมือน หินเรียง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 ทับถมกัน เออ คนละสไตล์กับ อยุธยาอะไรอย่างเงี้ยนะ คนละสไตล์ อันนี้แบบว่า หินเรียงทับกัน โอ้ นี่เหมือนบันไดทางขึ้นตอนแรกอะ แล้วล้มก็คือหินที่เคยเป็นเจดีย์อะ แผ่นดินไหวหรืออะไร อันนี้คาดการณ์เอาเองนะ ล้มอ่ะ เนี่ย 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 บันไดทางขึ้นเนี่ย บัดอันเนี้ย ล้มมากองทับถมกัน นี่ทางขึ้นที่จะขึ้นตอนแรกนี่ อันนี้ล้มไง มีทางขึ้นแล้วก็ร่วงมาทับทับทับกัน แต่สถานที่นี้นี่เขาปล่อยให้เป็นแบบล้มทับก็ล้มทับไปอะไรอย่างนี้ ยังไม่ได้ทำใหม่ นู่นล้มหมดเลย อ๋อ เราไม่รู้ประวัติศาสตร์นะ ทำไมถึงล้ม เราไม่ได้จ้างไกด์นะ นี่ไกด์ด้วย เราไม่ได้จ้าง นี่ ล้ม อ๋อ อ่ะ มาเห็นของจริงก็ถือว่า โอเคอยู่นะ เพราะว่าปูนหินสีเงี้ย ลวดลายอ่ะ ต่างจากประเทศไทยอ่ะ นี่ตอนแรกก็เป็นแบบนี้แหละ มีทางขึ้น เหมือนโบสถ์อะไรอย่างนี้ ฮินดูอ่ะ ฮินดูก็คือรูปยักษ์นะ อ่า
Park di sini.
เหมือนยักษ์ เป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ย อันนี้ก็คือ ไม่ล้ม มาดูอันล้มเนี่ย อันที่ร่วงกองทับกันเนี่ย เป็นแบบนี้ อ่า นี่คือแบบว่าล้มลงหมดแล้ว ข้างล่างนู้นเยอะเลย ยังไม่ได้บูรณะ ส่วนอันที่บูรณะใหม่จะเห็นเลยว่าสีจะอ่อนกว่า สีอ่อน ไปดูใกล้ๆ นี่อันนี้นะ เป็นอันที่ดูแล้วรีโนเวทใหม่แน่นอน เพราะว่าสีแบบว่าสว่างเลย ดูของเก่า ที่ยังไม่ได้รีโนเวทเป็นไง สีบอกเลยว่า ทับทับทับกัน สีเข้ม มีหลายอันเลยที่ยังไม่ได้ตั้งใหม่นะ คิดว่าค่อยๆทำไปอินโดนีเซียก็ขอถ่ายรูปแต่งตัวสวยๆนะ ถ่ายรูปกับคนต่างชาติ พื้นเดินง่ายเดินสบายมาก เป็นพื้นเหมือนดินทรายละเอียดละเอียด อันนี้น่าขึ้นขออนุญาตให้ขึ้นด้วยนะหินจะเป็นสีดำๆสไตล์ฮินดูเข้มๆโอ้ยไม่ข้างในมืดอ๋อข้างในไม่ได้ใส่ไฟอะไรเลย แบบมืดเลยแหละ มีพระพุทธรูปสไตล์ฮินดู มืดขนาดไหนอะมาดูเนี่ย มืดขนาดนี้เลย เป็นเหมือนถ้ำเลย มืด
And the Shiva,
ไกด์เขาจะมีไฟฉาย
the for attribute cobra, Lana, the symbol for the eternity.
น่าสนใจอยู่นะ
The top head Shiva has the
มีประวัติศาสตร์
Archa the star, Chandra half moon.
มืดตึ๊ดๆข้างใน ดีนะไกด์เขามีไฟฉายมา ลวดลายฮินดู
So every temple is in the east, will face the sun because sun rising from the east.
Upside down, huh?
บางคนก็เอาที่ตั้งมาตั้งกล้องเลย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แบบฮินดูฮินดู
Got your Shiva as a teacher.
ตอนนี้เกิดฝนตกขึ้นมาแล้วนะ เม็ดใหญ่แล้วก็แดดออก ฝนตกแดดออก นี่เม็ดใหญ่ขนาดไหนเห็นไหมเพื่อนๆ ฝนตกแดดออก กลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็มากันเยอะมากขึ้น นู่นประมาณ สองร้อย ถึง สามร้อย คนเลย เห็นนักเรียนรอบบ่าย มาเพื่อนๆ วันนี้เพชรก็จบแล้วนะ ทัวร์หนึ่งวันสองวัดเริ่มต้นตั้งแต่โรงแรม เจ็ดโมงเช้า ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง ทริปจบไวหน่อยบ่ายโมงครึ่ง เพราะว่าฝรั่งทำโทรศัพท์หาย แต่ภาพโดยรวมของวันนี้แล้ว ตอนเช้าเป็นวัดพุทโธบุโน เป็นวัดที่ใครๆก็เห็นในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ พื้นที่ของวัดกว้างนะ แต่บริเวณที่ขึ้นไปด้านบนเนี่ย ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นขนาดกลางละกัน แต่ว่าร้านค้ามีเป็นร้อยร้านเลย ส่วนจุดที่สองที่มายืนอยู่นี่พื้นที่แบบกว้าง แล้วก็มีวัดข้างในสี่โซนด้วยกัน รีวิวสรุปเลย เพชรชอบสถานที่จุดที่สองมากกว่า เพราะว่ามีอะไรให้ทำเยอะกว่านอกจากตลาดกับวัดนะคะ มียิงปืน มีเช่าจักรยาน เช่ามอเตอร์ไซค์ เช่าสกูตเตอร์ มีอะไรอะที่ไปยืนบนเครื่องแล้วก็วิ่งเนี่ย เรียกไม่ถูกตัวนี้นะ มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ แล้ว modern style ล็อบบี้ แยกโซนอย่างชัดเจนของคนต่างชาติ ของคนท้องถิ่น มีร้านกาแฟดีด้วยไม่ได้แวะเลยเพราะว่ารีบ เพราะว่าคุณผู้ชายทำโทรศัพท์หาย แล้วด้านหลังนี่ก็คือ สถานที่มีน้ำพุการจัดสรรที่จอดรถทุกอย่างดู perfect ไปหมดเลย เพชรชอบวัดที่สองมากกว่าค่ะ แต่แน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนๆสามารถไปเยือนจุดที่หนึ่งจุดที่สองแล้วพิมพ์มาบอกเพชรด้วยนะคะว่าชอบจุดไหนมากกว่ากันปะวันนี้จบแล้ว one day trip ในยอกยาการ์ตา แล้วเจอกันใหม่ว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหน เรายังมีอีกหนึ่งวันหนึ่งคืนในยอกยาการ์ตา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ดูสิโน่น look at that เบิร์กกะโหลกไหมฝรั่งชวนเบิร์กกะโหลกไหมอะ
ใช่